สวัสดีครับท่านผู้ชมผม Xbox Red วันนี้เราจะมาสอนสร้างบ้านไม่ต้องแปลกใจทำไมเป็นอย่างนี้เพราะผมสร้างไว้ก่อนแล้วนะ ก็คือถ้าใครอยากสร้างแบบนี้ก็สามารถสร้างได้นะ ก็ดูแบบอย่างแรกเอาละกันจะ นี่เป็นทางเข้าหน้าบ้านจะสร้างยังไงก็สร้างนะครับ ผมขออนุญาตสร้างแบบนี้แล้วกันนะ มันสวยดีนะครับ ให้เราวางพื้นนี้ เนี่ยให้สร้างเป็นเหมือนบ้านอย่างเงี้ย ให้สร้างหน้าบ้านยังไงก็ได้ฮะ ในตัวบ้านก็ สร้างฐานอย่างเงี้ย แล้วก็ให้มันเป็นสองบล็อกยื่นให้มันเป็นทางยื่นออกมาอย่างเงี้ย ก็ต่อบล็อกเรื่อยๆเลย เนี่ย ให้มันยื่นออกมาประมาณนี้ แล้วก็ยื่นตรงนี้ ไม่ต้อง อย่าให้มันเหลี่ยมมากไม่งั้นมันจะดูแบบ คือ ให้มันเป็นพื้นประมาณนี้ ก็อย่างนี้ ส่วนตรงนี้ ก็ใครจะเอาเป็นห้องอะไรก็เอานะครับ นี่ผมขอทำเป็นห้อง enchant นะ ใครจะทำเป็นพื้นยังไงก็ทำนะแต่ผมขอทำเป็น แบบนี้ดีกว่านะ แล้วแต่ขนาดว่าคนจะเอา ใหญ่เล็กแค่ไหนก็ตามสบายครับ เอาประมาณนี้ดีกว่า และมาถึงขั้นตอนที่น่าเบื่อที่สุดสำหรับผม คือการวางกำแพง ผมขออนุญาตไปวางกำแพงแป๊บหนึ่งนะ ผู้ชมผมลืมบอกให้วางกระจกสองบล็อกอย่างนี้นะ สองบล็อกอย่างนี้นะครับ ให้เว้นพื้นที่ตรงนั้น อะ สำหรับการสร้างห้องครัว ตอนนี้ผมได้ทำการ วางพื้นที่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นให้ทุกคน ทำส่วนห้องตรงนี้ อันนี้ผมขอทำเป็นห้อง enchant แล้วกันนะครับ ให้ปิดผนัง lantern ให้ประตูมาไว้ก็ได้นะแต่ ส่วนใหญ่ผมคิดว่า แบบนี้ไม่ได้ดิ ต้อง แบบนี้ใครจะทำมาเป็น นี่อย่างนี้ ก็วางประตู ซะให้เรียบร้อยนี่ครับ วันนี้ก็สวยไปอีกแบบนะ งั้นขออนุญาตทำห้อง enchant ให้เสร็จ นี่ก็คือห้องน้ำนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนสร้างเฟอร์นิเจอร์พวกนี้ทีหลังนะครับ บริเวณตรงเนี้ยใครอยากสร้างอะไรก็สร้างได้ งั้นขอเวลาสร้าง แป๊บหนึ่งนะ ก่อน นี่จะเป็นโซนอาหารครับ โซนพวก อาหารนะ เป็นเหมือนเป็นโซนอาหารนะครับ โอเคไหม ก็ใส่รางรถไฟ ที่นั่งสัก2ที่แล้วกันนะ งั้นขออนุญาตสร้าง ที่นั่งก่อนนะครับ ที่นั่งก็ประมาณนี้เลย ถ้าอยากกันก็กันได้นะ ที่นั่งแบบนั่งได้จริงๆนะ ก็โต๊ะก็ไม่ต้องยากครับ นี่เป็นโต๊ะอย่างนี้ ก็ได้อยู่นะ จากนั้นก็เป็น เตาที่เผาอาหารเร็ว ตัวเก็บอย่างนี้ แล้วก็อันนี้เป็นที่เก็บ ส่งไว้ก่อน แคชเชียร์ ก็อย่างนี้ ใช่ แล้วก็โต๊ะคราฟขาดไม่ได้ กล่อง โต๊ะคราฟ โต๊ะคราฟ อ่ะ กำลังจะเสร็จแล้วนะครับส่วนอาหาร เข้าไว้ตรงกลางนี่เหรอ ไม่มีตรงกลาง งั้น ด้านล่างได้ปะ ตรงนี้ดีตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่ก็ได้ตรงใจอยู่ตรงนี้ได้ เสร็จเรียบร้อย โอเคเสร็จกันแล้วนะครับกับบ้าน จะพาไปดูนะ เชิญรับชมได้เลยครับ บ๊ายบายนะครับ เฮ้ย ตบมือสิครับ สร้างเสร็จทันที